สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเย็นของวันพฤหัสที่ 4 พฤศจิกายน 64 นะครับ ข่าวสารในวันนี้นะครับก็คือผลการประชุมครม.นะครับ ซึ่งอย่างที่แจ้งไว้เมื่อเช้านะครับว่าครม.เปลี่ยนมาประชุมวันพฤหัสแทนนะครับ เนื่องจากว่าช่วงวันอังคารนะครับ ซึ่งปกติครม.ต้องประชุมทุกวันอังคารนะครับ แต่เนื่องจากว่าท่านนายกเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศนะครับ ก็เลยมาประชุมครม.วันนี้แทนนะครับ มติครม.วันนี้นะครับก็คือการอนุมัติวันหยุดเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยวันหยุดของภาคตะวันออกนะครับ ที่เดิมก่อนหน้านี้มีวันหยุดประจำภาคแล้วไม่มีของภาคตะวันออก ล่าสุดครม.ก็ได้มีการอนุมัติวันหยุดประจำภาคตะวันออกมาแล้วนะครับ ก็คือวันที่ 28 ธันวาคม 64 นะครับ เป็นวันหยุดประจำภาคของภาคตะวันออกนะครับ 28 ธันวา นี่คือมติครม.ในวันนี้นะครับสำหรับวันหยุดประจำภาคที่ตกหล่นไป 1 ภาคนั่นเองนะครับ ทีนี้ก็นำไปสู่วันหยุดของปีหน้านะครับครม.มีการอนุมัติวันหยุดพิเศษสำหรับปีหน้าเพื่อให้เกิดเป็นวันหยุดยาว 4-5 วันนะครับสำหรับวันหยุดราชการนะครับในปี 2565 ที่ครม.อนุมัติเพิ่มเติมพิเศษนะครับมีทั้งหมด 4 วันด้วยกันนะครับ ซึ่งไม่ได้มีการแยกเป็นวันหยุดประจำภาคแล้วนะครับ จะเป็นวันหยุดที่ประกาศพิเศษในภาพรวมของประเทศเลยนะครับ เริ่มกันที่วันที่ 15 กรกฎาคม 65 นะครับ เป็นช่วงเทศกาลนะครับ เป็นวันอาสาฬหบูชาต่อเนื่องถึงวันเข้าพรรษานะครับทำให้เกิดเป็นวันหยุดยาว 5 วันนะครับในช่วงนั้น วันต่อมาครับเป็นวันที่ 29 กรกฎาคม 65 นะครับ ก็เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของรัชกาลที่ 10 นะครับ ก็ทำให้เกิดเป็นวันหยุดยาว 4 วันนะครับ วันต่อมาครับ 14 ตุลา 65 ครับ ก็เป็นวันคล้ายวันสวรรคตนะครับของรัชกาลที่ 9 นะครับ ก็เมื่อประกาศวันหยุดเพิ่มเติมนะครับในวันที่ 14 ตุลาก็ทำให้เกิดเป็นวันหยุดยาว 4 วันนะครับ และสิ้นปีนะครับ 30 ธันวา 65 นะครับ ก็เป็นช่วงสิ้นปีนะครับ ก็ทำให้เกิดเป็นวันหยุดยาว 4 วันด้วยกันนะครับ นี่คือวันหยุดที่ครม.ได้มีการอนุมัติให้เป็นวันหยุดเพิ่มเติมในกรณีพิเศษที่ทำให้เกิดเป็นวันหยุดยาวในปีหน้านะครับ ก็ประกาศไว้แต่เนิ่นๆเลยนะครับ และนี่คือมติครม.ในวันนี้นะครับ ในการที่มีการประชุมเกี่ยวกับการเพิ่มเติมวันหยุดนะครับ ก็ถ้ามีข่าวสารใดๆเพิ่มเติมนะครับ ก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับ